สวัสดี เอฟ ซี ช่องวุฒิคนทำมาหากิน ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้นะครับ ผมจะ พามาหาบอนด่างอีกแล้วนะครับนี่นะครับบอนนะครับบอนนานะครับ ช่วงนี้กำลังเป็น กระแสครับ หาไปสะสมไว้นะครับ บอนนาสวยๆนะครับ นี่นะครับ เจอนี่หนึ่งใบนะครับ ด่าง พอได้นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับต้นนี้ ครับ ใบกำลังสวยๆนะครับ ผมจะขุดก่อนนะครับ มีดนะครับเสียบลงไปเลยครับ สวยนะครับบอนแถวนี้นะครับเป็นบอน บอนนานะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับใบเด่น ด่างสวยๆกันไปเลยนะครับโอ้ เกือบครึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บไปใส่ ถังไว้ก่อนนะครับ เตรียมถังมาแล้วนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ บอนมันจะมีสองประเภทนะครับ บอนสีดำกับบอนสีเขียวนะครับ เราหาไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับหาบอนนะครับ ดู ดูเหมือนว่าจะเจออีกหนึ่งหนึ่งใบนะครับนี่นะครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับ ออกมาใหม่นะครับ เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ด่างเยอะด้วยนะครับใบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดไปปลูกดูนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ฟันใบเก่าทิ้งเลยนะครับ มีดนะครับใช้มีดนะครับมีดปลายแหลมนะครับ แทงลงไปเลยนะครับ ให้มีดินติดขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่เหี่ยวนะครับ ถ้าไม่มีดินนี่เหี่ยวครับผมเคยลองแล้วนะครับ มันเหี่ยวครับ เฉาเร็วครับ ต้นที่สองนะครับ เก็บไว้นี่ก่อนนะครับ ข้างกระป๋องนี่นะครับ ข้างถังนี่นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบอน สีดำนะครับ นี่นะครับก้านสีดำนะครับ เปิดดูครับถ้าด่างก็โอเคครับ ก็ ยังไม่ด่างนะครับใบนี้ ก็หาง่ายๆนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันนี้ ไม่มียังไม่มีใครมาหาก่อนนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ เจอใบสวยๆก็ขุดนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ด่างนะครับนี่ครับ แต่ ใบมันเหี่ยวครับ ค่อยหาไปนะครับ ดูจากแบบนี้ก็ได้นะครับ จาก ใบที่มันขดอยู่นะครับ ม้วนอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้ามันด่างมันก็จะมีลายขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่เห็นมันด่างเลยนะครับ อืม นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้ถ้าด่างก็โอเคเลยนะครับ หามาหลายที่แล้วนะครับ แต่ คิดว่าตรงนี้นะครับ จะเยอะนะครับ เยอะกว่านะครับ ความด่างของมันจะเยอะกว่านะครับ คงจะเป็นพันธุกรรมของมันนะครับ ใบสวยนะครับ แต่ไม่ด่างนะครับ ดูใบนี้กันหน่อยครับ ใบนี้นะครับ ไม่ด่างนะครับ ถ้า มันด่างหนึ่งใบนะครับ มันจะมีโอกาสใบต่อไปมันจะมีโอกาสด่างอยู่นะครับ ต้องเอาไปลุ้นดูนะครับ ไม่เห็นใบสวยๆนะครับ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าผมจะเจออีกใบแล้วนะครับ นี่นะครับใบนี้นะครับ ด่างประมาณนี้นะครับ ก็พอสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวขุด นี่เป็นหน่อมันนะครับ ลองขุดดูเนาะ รากลึกซะด้วยครับต้นนี้ โอ้ จะรอดหรือเปล่า อ๋อเป็นไหลมันนะครับนี่นะครับ โอ้ไม่น่าจะรอดนะครับรอดหรือเปล่าครับ เอาไปด้วยนะครับเผื่อรอดนะครับ ใบยังหนุ่มอยู่นะครับ นี่นะครับ แต่รากโอ้โหโดนตัดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับถ้าไม่รอด <laughs> ดูใบนี้หน่อยครับ เผื่อฟุกครับ หายากครับ บอนนาด่างนะครับ ใบด่างเยอะๆก็หายากครับ ตาลายหมดแล้วครับ ครับก็มาเจอนี่อีก หนึ่งใบนะครับนี่นะครับใบนี้นะครับ มันจะบิดเบี้ยวหน่อยนะ ใบนี้นะครับ แต่ว่ามันสูงนะครับใบนี้นะครับคิดว่า ยังคิดอยู่นะครับว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะครับ มันก็ด่างไม่เยอะนะครับ ต้นก็สูงนะ เอาไปปลูกลงกระถางคงจะลำบากครับผมคิดว่านะครับ ฟันดูเลยนะครับ เผื่อเจอต้นเล็กๆนะครับ มาดูใบสวยๆกันนะครับ นี่นะครับ ผมเจอนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ ใบใหญ่นะครับ สวยด้วยนะครับ ด่างครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำการขุดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มีดนะครับ มีดปลายแหลมครับ จิ้มเอาไว้ครับกว้างๆครับ กันมันตายนะครับ ดินขึ้นมาเยอะๆนะครับ รากมันจะได้ติดขึ้นมาครับ เยอะๆนะครับ สวยครับต้นนี้ เหมาะแก่การเอาไปปลูกนะครับ โอ้ย ยากนิดหน่อยนะครับ มันเป็น รากไหลมันครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห สวยครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับ ครับต้นต่อไปนะครับ ผมเจออีกแล้วนะครับ ใบนี้สวยนะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่ครับ กำลังบานนะครับ สวยไหมครับ อ่า เดี๋ยวขุดก่อนนะครับ ต้องขุดดีๆนะครับ ใบสวยครับ ดินมาให้เยอะที่สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะใบที่สวยๆมันจะเหี่ยวนะครับ ต้องรอไปอีกนานนะครับ กว่ามันจะ ออกมาใหม่นะครับ ใบนี้ก็ด่างครับ นี่ครับ ด่างนิดนึงไม่เอานะครับ ด่างนิดเดียวนะครับ ต้องเอาเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เยอะๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ สวยนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะ เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะครับ ครับเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับ วันเดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดให้ดูนะครับ วันนี้ได้กี่ต้นนะครับ ต้นแรกนะครับนี่นะครับ อ่าเป็นบอน ด่างนะครับ ก้านนะครับ ด่างลงก้านเลยครับนี่ครับก้านเป็นลายสีขาวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นแรกนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ มันจะล้มครับต้นนี้ มาดูต้นที่สองกันนะครับ ต้นที่สองเป็นต้นนี้นะครับ พอพอจะด่างเยอะอยู่นะครับ ต้นต่อไปนะครับ ต้นที่สามนะครับ ด่างประมาณนี้นะครับ นี่รากน้อยน้อยหน่อยนะครับรากนะครับ สามต้นแล้วนะครับ นี่ก็ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่ก็ด่างนะครับประมาณนี้นะครับ ต้นที่ห้านะครับ ใบกำลังม้วนอยู่นะครับต้นที่ห้านะครับ ต้นที่หกนะครับต้นเล็กครับนี่ครับ ใบก็สวยอยู่นะครับ ต่อไป เจ็ดครับต้นที่เจ็ดครับ ด่างครึ่งนึงครับด่างเยอะนะครับ ต้นที่แปดครับ ต้นใหญ่นะครับนี่ครับด่างสวยครับใบนี้ครับด่างเยอะด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับต้นที่เก้านะครับด่างเยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับด่างครึ่งใบเลยนะครับ เก้า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กระถางนะครับ ใส่กระถางไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับช่องวุฒิคนทำมาหากินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ